หลายคนจับตามองไปที่เกมแอตมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล เกมนี้เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลต้องการเก็บชัยชนะ เนื่องจากเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ตกรอบด้วยน้ำมือของตราหมีแอตเลติโกมาดริด นี้เจอเก้นคล็อปจัดเต็มผู้เล่นชุดใหญ่นำทัพโดยโมฮาเหม็ดซาลาห์ส่วนเจ้าบ้านก็จัดชุดใหญ่นำทีมโดยอองตวนกรีซมันน์ เกมนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลได้ประตูออกนำไปก่อน 0-2 จากจุดโทษจากโมฮาเหม็ดซาลาห์และก็ลูกยิงสุดสวยจากนาบี้เกตา
ส่วนฝั่งเจ้าบ้านก็ได้ประตูตีไข่แตกจากกรีซมันน์ และเจ้าตัวก็มาทำประตูที่ 2 ทำให้ทีมไล่ตีเสมอ 2-2
เกมนี้จะว่าไปก็เหมือนเป็นเกมที่ดีของอองตวนกรีซมันน์ได้ลุ้นแฮตทริกตั้งแต่ครึ่งเวลาแรก แต่ใครจะไปเชื่อ เล่าการเข้าบอลยกเท้าสูงของอองตวนกรีซมันน์ทำให้เจ้าตัวโดนใบแดงไป และทำให้ทีมเหลือ 10 คน ก่อนที่ทีมจะพ่ายไปด้วยประตู 2-3 เห็นได้ว่าเกมนี้ถ้าฝั่งแอตเลติโกมาดริดเหลือ 11 คนเท่ากันกับลิเวอร์พูลคงเป็นเกมที่สนุกและสูสีด้วยเทคนิคของกุนซือทั้งสองฝั่ง ต่างคนต่างมีแนวทางในการทำทีมเป็นของตัวเอง จังหวะฟุตบอลแบบนี้เข้าฟุตบอลแบบนี้ก็ว่ากันไม่ได้ ต่างคนต่างที่จะเล่นฟุตบอล มันเป็นอุบัติเหตุในสนามแข่งขัน ยังมีอีกหนึ่งเกมที่จะให้สองทีมได้เจอกันในสนามแอนฟิลด์ที่บ้านลิเวอร์พูล รอชมกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในยกที่ 2 ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ